วันนี้มาเอาอะไรอีกล่ะ
พาเพื่อนมาขอของดีครับอาจารย์เพื่อนผมมันขายปลาแต่ช่วงนี้ขายปลาไม่ค่อยดีเลยอาจารย์พอจะมีของดีมันไหมครับ
ด้านหากินน่ะเหรอ เอ็งจะเอาเงาะป่าสังทองไปเวลาเป็นปลาเล็กปลาน้อยปลาสร้อยปลากระดี มีให้จับทั้งปี ขายดีแน่นอน
ปลาเกลือจ้าปลาเกลือ ขายถูกๆจ้า สนใจไหมจ้าปลาเกลือ
แล้วเอ็งล่ะ เอาอะไร
เพื่อนผมมันอยากเป็นนักมวยครับอาจารย์พอจะมีของดีให้มันไหม
อย่างเอ็งเนี่ยเหรอเป็นนักมวย มันต้องมีฤกษ์มีชัย เอ็งเอามงคลชัยไป ศึกมวยชิงแชมป์โลกระหว่างทองแดงสิทธิ์วันไหวจะพบกับแจ็คกำนันจุนชกตอนนี้โยครับโยครับโยครับโอ้โหหลบซ้ายหลบขวานะครับโอ้โหอีกฝ่ายน่าจะเมาเอวนะครับไม่ใช่เมาหมัด
โหลต่อยมวยอยู่ ซักไว้แล้ว กลับไปตาก แค่นี้แหละ
ฮุกขวาไปแล้วครับแจ็คกำนันจุนล่วงไปแล้วนะครับโทรศัพท์แป๊บเดียวเองแชมป์โลกได้เปลี่ยนมือแล้วนะครับเป็นของทองแดงสิทธิ์วันไหว อ่ะเหลือเองแล้วจะเอาอะไร
ผมขับรถเร็วครับอาจารย์พอจะมีของดีให้ผมไหมครับ
อย่างเองนั่นเหรอต้องเอาเหรียญนี้ไปเหรียญเงินปั๊มกระบอกต่อโค้ดดีทูปลุกเสกวิธีใหญ่แคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอน แม็กไทยต้องดีทูลายใหม่ลายไปมุมใส่เท่ทั่วมั่วไปหมด